วัสดีครับพบกับผม Toze Channel กับรายการชัดๆทีมเดียวครับให้ทีมเดียวกันแบบชัดๆแบบนี้ครับทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ครับวันนี้กับตรงกับวันเสาร์ที่ 2 มีนาคม 2567 ครับมีหนึ่งคู่มาฝากเหมือนเช่นเคยครับเป็นคู่ระหว่าง Valencia กับ Real Madrid นะครับผมถ้าเป็นเมื่อก่อนมันกว่านี้อีกนะเพราะว่าเป็นทีมที่ลุ้นแชมป์ด้วยกันแต่ตอนนี้ Valencia drop ลงมา Real Madrid ยังลุ้นแชมป์อยู่นะครับผมแต่ยังคงเป็นทีมใหญ่ทั้งคู่ที่เจอกันยังไงก็สนุกแน่นอนเกมนี้ครับ Real Madrid เหนือกว่า 0.75 สเต็ป นะครับผมโรเบนบาราค่าอดีตกองกลางของ Valencia จะได้ดวลกึ่งกับพี่แจ้คาร์โลอันเชลอตติทำไมเรียกพี่แจ้เอาหน้าใครพี่แจ้ ดนุพลแก้วการเอาดนุพลแก้วการกับคาร์โลอันเชลอตติมาเทียบกันนี่ครับ น่าจะประมาณคล้ายๆกัน นะก็วันนี้ผมเชื่อว่า Valencia จะไม่แพ้ Real Madrid หรือถ้าแพ้ก็คงจะโดนแค่โดนเฉือน ไม่ได้เจ็บตัวมากนะครับเพราะนั้นนี้ชี้ไปที่ไอ้ค้างคาว Valencia ครับแล้วพบกับผมได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้กับรายการชัดๆทีเดียวสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วขอลาไปก่อนโชคดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ